คุณผู้ชมนะครับข่าวแรกไปดูการบริหารจัดการน้ำนะครับของกรมชลประทาน ตอนนี้เขาเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะรับมือหน้าฝนนะครับในปี 2566 เน้นย้ำโครงการชลประทานลุ่มน้ำเจ้าพระยาบริหารจัดการน้ำ2มิตินะครับเชื่อมโยงกันให้เป็นระบบจะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานครับพร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับก็ได้ลงพื้นที่กันไปติดตามสถานการณ์น้ำและการเตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนในปี 2566 พื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 12 และก็ชลประทานที่ 10 นะครับที่สำนักงานชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาทพร้อมกันกล่าวว่าจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับถึงเดือนกันยายนเขาบอกว่าจะมีปริมาณน้ำฝนเนี่ยที่ตกชุกหนาแน่นมีโอกาสสูงที่จะเกิดพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ซึ่งจะส่งผลต่อปริมาณน้ำท่านะครับทั้งในลำน้ำสายหลักและก็ลำน้ำสาขาอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำล้นตลิ่งได้แม้ในขณะนี้นะครับจะอยู่ในช่วงสถานการณ์เอลนิโญดังนั้นนะครับเพื่อที่จะเป็นการเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำหลากและภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้น จึงมีการกำชับโครงการชลประทานครับโครงการก่อสร้างสำนักเครื่องจักรกลโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่เป็นจุดรองรับน้ำจากตอนบนให้มีการเฝ้าระวังและก็ติดตามสภาพอากาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดนะครับ
พร้อมนำข้อมูลมาวิเคราะห์ในการบริหารจัดการน้ำให้ครอบคลุมทั้ง2มิติค่ะ สอดคล้องกับสถานการณ์ร่วมการบริหารจัดการน้ำระหว่างพื้นที่ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเข้าช่วยพื้นที่ได้อย่างทันท่วงทีและกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนถึงสถานการณ์น้ำให้ประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดกับเกษตรกรและประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ ทางด้านของรองอธิบดีกรมชลประทานท่านเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำว่าปัจจุบันเขื่อนหลักกลุ่มเจ้าพระยาค่ะ เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ และเขื่อนแควน้อย เขื่อนบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำ 10,253 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น41%ของความจุอ่าง รวมกันเป็นปริมาณน้ำการใช้ 3,557 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ จนถึงขณะนี้มีการจัดสรรน้ำในช่วงฤดูฝนปี 2566 ไปแล้ว 3,391 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น62% ของแผนค่ะแผนจัดสรรน้ำ 5,500 ล้านลูกบาศก์เมตร ภาพรวมการจัดสรรน้ำเป็นไปตามแผนที่กำหนด ด้านของการปลูกข้าวนาปรัง ปัจจุบันค่ะมีการเพาะปลูกแล้ว 6.43 ล้านไร่ คิดเป็น80% ของแผน 8.05 ล้านไร่ค่ะ โดยกรมชลประทานได้ปรับปฏิทินการเพาะปลูกในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ได้เริ่มเพาะปลูก และเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จก่อนที่ฤดูน้ำหลากจะมาถึงในเดือนกันยายนค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงผลผลิตเสียหายได้ พร้อมวางแผนจัดสรรน้ำในช่วงปี 66 ให้ทุกพื้นที่อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมที่สุดค่ะ